เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านครับ เดินทางมาจากศูนย์ธรรมะจันทปภาจังหวัดจันทบุรี มาถึงบ้านก็ช่วงเกือบจะเย็นแล้วครับ เมื่อวานนี้ ไปเป็นธรรมะบริกรในหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานสิบวันมา คอร์สนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอร์สที่มีความประทับใจในการทำงานร่วมกันระหว่างธรรมะบริกร ด้วยกันครับ แล้วก็ยังได้รับความรู้ คำชี้แนะคำแนะนำสั่งสอนจากท่านอาจารย์ด้วยครับ เรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟังก็คือ พี่ครับอย่าทิ้งผมนะครับ ช่วยสอนผม ช่วยแนะนำผมเป็นธรรมบริกร ให้หน่อย ช่วยชี้แนะสั่งสอนให้ผมหน่อย ผมอยากจะมี ความรู้ ผมอยากจะเก่งเรื่องของธรรมะ ผมอยากจะเก่งเรื่องการเป็นธรรมบริกร นี่คือสิ่งที่เขาพูดมาครับ ก็เหตุการณ์นี้ก็คือเราได้มีโอกาส เจอกันครับ เมื่อเกือบจะ ประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย ที่ศูนย์ ปฏิบัติวิปัสสนาแห่งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็ เคยคิดที่จะมาออกจากการปฏิบัตินะครับผม ในสามวันแรก แต่ก็สุดท้ายแล้วก็อยู่ต่อหลังจากที่ได้ไปพูดคุยกับท่านอาจารย์มา เรา ผมก็เห็นว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความตั้งใจมุ่งมั่น แต่เนื่องจากหลายๆอย่างที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุง เขาก็ไปเข้านั่งปฏิบัติมา หลายคอร์ส แล้วก็มาเป็นธรรมะบริกรมาแล้วหนึ่งครั้งครับ แต่ก็เขาก็บอกว่าเขายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จยังทำงานไม่ค่อยดีนัก แล้วก็โดยพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย ถึงแม้จะมาเข้ารับการฝึกอบรมหลายครั้งแล้วเนี่ย แต่เวลากลับไปอยู่ที่บ้าน ไปเจอสภาพแวดล้อม ไปเจอเหตุปัจจัยต่างๆ หรือตัวเองเนี่ย ขบคิดคุ้นคิด แต่เรื่องเดิมๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำให้รู้สึก มีความเครียดความไม่สบายใจ <laughs> เขาก็จะกลับไป ดูดบุหรี่ <laughs> ไป ดื่มเครื่องของมึนเมาอะไรพวกนี้ ซึ่ง ผมก็เคย ชี้แนะตักเตือนนะครับ บอกว่า เราต้องไม่ไม่ใช่ว่ามาเข้ารับ เอาได้แค่เข้ารับการฝึกอบรม ได้แค่มาเข้า แล้ว มันไม่ได้อะไรกลับไป สิ่งสำคัญคือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งในการที่เรามาเข้า แต่มันอยู่จำนวน ครั้งที่เราสามารถที่จะรู้เท่าทันสติของเรา มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย รู้เท่าทัน จิตของเราที่มันจะ พยายามที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราสามารถที่จะ พิจารณาเฝ้าดูความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายได้ไหม หรือถ้ามันไม่ไหวเนี่ยเรามาสังเกตลมหายใจได้ไหม ตรงนี้ครับคือเครื่องวัด ความก้าวหน้าในหนทางของการวิปัสสนา ไม่ใช่จำนวนครั้งที่มาเข้า แต่การมาเข้าหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าให้ดีกว่าก็คือ อย่าได้แค่มาเข้า แต่ต้องเข้าแล้วเนี่ยเราต้องได้ครับ เอาไปปรับปรุงไปปรับใช้ในชีวิตของเรา คราวนี้เจ้าผู้เจ้าน้องคนนี้ดีกว่าครับเดินสนิทกันเนี่ยพอดี ผมก็ วิธีการแนะนำการชี้แนะการสอนของธรรมะบริกรแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนนี่ก็มีจริตไม่เหมือนกัน <laughs> มี พฤติกรรมอุปนิสัยที่เราเนี่ย จะแนะนำและสอนไม่เหมือนกันครับพอดีเจ้าน้องคนนี้เขาก็ถือว่าเขา เขาให้ความเคารพความนับถือเราแล้วก็ยอม เราก็อาจจะใช้คำพูดที่ ดุดุไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเตือนสติเขา เพราะว่าเขา ทำแล้วเขาจะ ลืมหลุด ทำตรงนี้แล้วก็กระโดดไปทำตรงนู้นทำนู้นแล้วกระโดดไปทำนี้มันก็จะหลุด นี่ผมก็จะให้เขาเนี่ย จะทำเป็นแบบอย่างให้เขาดูวันสองวันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยได้ลองฝึก แต่เราก็จะมาตามดูอีกทีหนึ่ง บางครั้งเขาจัดวางแบบนี้ทำแบบนี้ เราก็บอกว่าแบบนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้ เราก็ลองเราก็จะทำให้เขาดูเป็นแบบนี้ แต่บางครั้งเนี่ยไอ้ที่เขาทำในรูปแบบของเขาเนี่ย แล้วเราเห็นว่ามันเออเข้าท่าเลย ดีกว่าที่เราทำมา เราก็โอเคครับหยวนหยวนให้คำแนะนำเขาไป เขาก็น้อมรับครับ น้อมรับคำแนะนำชี้แนะ แต่ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ <laughs> เดย์ศูนย์ยันเดย์สิบเลยครับ ก็ต้อง เตือนเขาตลอดเรื่องของสติ ค่อยๆเตือน ก็เขาจะทำอะไรที่ค่อนข้างเร็วไปแล้วในขณะที่ทำเรื่องนี้จิตเขาก็จะไปตรงโน้นทำเรื่องนี้จิตเขาจะไปตรงโน้นมันก็เลยทำให้เขาหลุดลืมก็เลยบอกให้เขาเนี่ยดึงจังหวะ ดึงจังหวะให้ช้าลง นะครับดึงจังหวะให้ช้าลงหน่อย มีสติเก็บรายละเอียดในการทำงานนิดนึง จิตมันจะได้ไม่กระโดดไปอยู่กับที่มากขึ้นค่อยๆทำดึงจังหวะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยออกมาเตรียม งานเนี่ยหรือเตรียมอาหารหรือ จัดเตรียมอะไรก็แล้วแต่คนจะเผื่อเวลา ในการที่เขาจะต้องปรับ ในการเตรียมให้มันช้าลงปรับพฤติกรรมเขาให้ช้าลงเพราะฉะนั้นอย่าให้เวลามันกระชั้นชิดมากเดี๋ยวพอมันรนแล้วมันก็จะทำให้ ลืมหรือผิดพลาดได้ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆก็พยายามฝากเขาครับบอกว่า ให้อ่านคู่มือคู่มือแต่ละวันเนี่ยพยายามอ่านแล้วสงสัยอะไรก็ถามท่านอาจารย์ได้นะครับขอคำชี้แนะท่านอาจารย์หรือ ธรรมบริกรฝ่ายหญิงผู้จัดการก็ได้ที่เขามีประสบการณ์นะครับผม ที่สำคัญก็คือเวลา เรา เดินสวนหรือไปเดินผ่านผู้ปฏิบัติเราก็พยายามอย่าไปเงยหน้ามองส่งยิ้มให้เขาเราก็เดินตามปกติของเราครับก้มหน้าเดินไป ก็เวลาที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะมาปรึกษาพูดคุยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พยายามหาที่หลบ ที่ที่ไม่มีผู้ปฏิบัติท่านอื่นเห็นการสนทนา ก็ให้คำชี้แนะเข้าไปครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่อย่าทิ้งผมนะพยายามฝึกผมสอนผม มีโอกาสเราก็สอนเขา เรื่องของอบายมุขต่างๆเรื่องของสิ่งเสพติดต่างๆครับว่า ถ้าคิดอยากจะก้าวหน้าบนเส้นทางสายนี้เนี่ย มันก็ต้องพยายามลดละเลิกสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ถ้าให้ดีก็คือ เราต้องมีความเข้าใจด้วยปัญญาที่แท้จริงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน มันไม่ได้ช่วยให้เราก้าวหน้าแล้ว เราไม่ได้ติด สิ่งเหล่านั้นนะเราติด ติดความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นที่ที่ร่างกายของเราหลังจากที่เราได้ ได้ดูได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ดื่มได้ลิ้มรสได้สัมผัส แท้จริงแล้ว เราไม่ได้ติดสิ่งเหล่านั้นปัจจัยภายนอกแต่เราเนี่ยเสพติดความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ร่างกายซึ่งถ้า เมื่อไหร่ที่เราสามารถไปถึงสภาวะนั้นได้เนี่ยเราก็จะ เข้าใจด้วย ตัวของเราเองเป็นปัจจตังแล้วเราก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆได้เองครับ แล้วนี่ก็พอดีเขาก็จะตามผมไปอีกคอร์สหนึ่งแต่ปรากฏว่า เมื่อวานเขาก็เดินทางครับเขายอมเดินทางเลยนะครับยอมเดินทางจากภาคหนึ่งมาอีกภาคหนึ่งนั่งรถมาหลายต่อเลยนะครับเมื่อวานเมื่อเมื่อคอร์สที่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะ มาให้ผมเนี่ยช่วยฝึกอบรมช่วยสอนช่วย train เขาแล้วเขาก็นั่งรถกลับไปเมื่อวานครับไปถึงบ้านก็เกือบสองทุ่มกว่าครับก็โทรไปถามก็เกือบจะสองทุ่มแล้ว แล้วก็เช้านี้เขาก็โทรมาว่าเขาอยากจะติดตามผมอีกครับเพื่อไปเรียนรู้ให้มัน ให้มันเก่งขึ้นคล่องแคล่วขึ้นชำนาญขึ้นแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีศูนย์หนึ่งติดต่อเข้ามาเพราะว่าไม่มีธรรมบริกรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไปเป็นเนี่ยเขาจะเป็นเพียงคนเดียว ก็เลยบอกว่าไปเลยเพราะไอ้ที่สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวของเราแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไอ้ที่พี่บ่นๆมา <laughs> ตั้งแต่ day ศูนย์ยัน day สิบหรือ day สิบเอ็ดเนี่ยก็ให้เอาไว้ใช้นะครับดึงจังหวะให้ช้าลงหน่อยอ่านคู่มือนะครับ สงสัยอะไรก็ปรึกษาผู้มีประสบการณ์ และที่สำคัญก็คือว่าเราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับผู้ปฏิบัติด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในที่จะไปเป็นครั้งนี้เนี่ยคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์แล้วนะตัวเราเองว่าเรานั้นนะ สามารถที่จะ บริหารจัดการเพียงลำพังได้หรือเปล่าขอให้มีสติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้ามันยังไงก็ให้นึกถึงเวลาพี่บ่น <laughs> สิบวันที่ผ่านมาก็ได้เขาก็หัวเราะใหญ่เลยครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขานะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ มีวิบากกรรมเขาเขาก็มีปัญหาชีวิตส่วนตัวของเขาเหมือนกันที่เวลาเขาเครียด หรือเขาไม่สบายใจเขาก็จะ พ่ายแพ้จิตใจตัวเอง ไปดื่มแล้วก็ไปดูด ผมก็ถือบอกเขาว่าพี่ไม่ทิ้งเราถ้าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไม่ต้องห่วงมีอะไรพี่ก็จะแนะนำให้มากที่สุดเท่าที่จะแนะนำได้เพราะสุดท้ายแล้ว มันก็จะดีกับตัวของเราเองดีกับครอบครัวของเรา เพราะว่าถ้าเราคิดอยากจะให้ลูกหรือให้คนที่เรารักเนี่ย หรือเพื่อนๆมาปฏิบัติในแนวทางนี้เนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวเราไปในทางที่ดีครับมันจะเป็นสิ่ง ที่เรียกได้ว่า มีคุณค่ามากกว่าที่เราจะต้องไปนั่งอธิบาย ขอเป็นกำลังใจให้เขานะครับขอเป็นกำลังใจกับทุกคนด้วย ขอให้ ชนะ กับ กิเลสต่างๆที่ <laughs> มันเข้ามากวนจิตใจเรา ที่มันพยายามจะดึงให้เราออกจากบทเส้นทางสายนี้ให้เราพ่ายแพ้ ขอให้เรามีสติให้เรามีความมุ่งมั่น ให้เรามีความศรัทธาแล้วก็มีปัญญา แล้วก็ขอให้ทุกคนจงมีความเจริญก้าวหน้าในหนทางของการวิปัสสนาครับผม